ไม่
นิดเดียว
ไม่เอา
นิดเดียว
ไม่
แต่ได้ไหม
ไม่เอา
นิดเดียว
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรเธอเลยนะ เมื่อกี้แม่เธอบูลลี่เธอนะไม่ใช่ฉัน
อืมพี่บูลี่
ฉันไม่ได้บูลลี่เธอ ไม่ได้บูลลี่ แม่เธอ บูลลี่เธอ
พี่ นั่นแหละ
ฉันไม่ได้ทำ
ไม่พี่เป็นคนทำ
ฉันไม่ได้ทำ มันจะร้องไห้แล้วนะ
พี่อยู่นั่นแหละ
ซื้อขนม
ไม่
มาฝรั่ง
เซเว่น
เซเว่น
กินไอติม เอ้ยกินไม่ได้ไม่สบาย
ติม ติมฝรั่ง ลูกอมขนม อร่อย
ไปซื้อ teddy bear
เอาไหมโอเคไหม
ไม่
ไอติมลูกอมแล้วฝรั่งดึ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 ง
ไม่เอา
แล้วเธอจะอมยิ้มทำไม ไป นิดนึงก็เธอยิ้มแล้วเธอก็ดีแล้วดิ
ตีกัน
เดี๋ยว ตื้อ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 
อยากกินอะไรพี่อยู่พาไปกิน
ลูกอม ฝรั่ง ไอติม เยลลี่ เซเว่นโอเคนี่นะ ก็เคยยิ้มแล้วลูก ไป Come on baby ไป ลูกอม ขนม
ไปแล้วจะพาไปซื้อ
ฝรั่งไปไหม เอาไปซื้อ
ซื้อซื้อข้าวด้วย
ไป
แต่หนู แต่หนูแต่หนู แต่หนูไอติมไม่ได้พี่แมว
แล้วก็กินฝรั่ง ลูกอม เยลลี่ขนมโอเคไหม โอเค
แต่หนูกินไอติม